รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
จากยอดดอยแดนไกล ใครจะเห็น ยากลำเค็ญ เพียงใด ใจยังมัน จะ ปกป้อง พ้องไทย ชั่วนิรันดร์
สวัสดีครับผมพิธีกรภาคสนามรายการคืนคุณให้แผ่นดินครับ
สวัสดีครับผมพิธีกรภาคสนามรายการคืนคุณให้แผ่นดินครับ
ท่านผู้ชมครับการดูแลอธิปไตยของชาติด้วยกิจการรักษาความสงบสุขตามแนวชายแดนกองกำลังป้องกันชายแดนกองทัพบกได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถ
ทั้งการวางกำลังป้องกันการรุกล้ำอธิปไตยการเฝ้าตรวจการลาดตระเวนตลอดจนการรักษาความปลอดภัยให้กับประชาชนส่งผลให้พื้นที่ชายแดนมีความสงบสุขปลอดภัยประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีซึ่งถือเป็นความมั่นคงอย่างยั่งยืนของประเทศไทยและประเทศเพื่อนบ้านครับ ชาติของเราเป็นไทยอยู่ได้จนถึงตัวเราคนหนึ่งนี้เพราะบรรพบุรุษของเราเอาเลือดเอาเนื้อเอาชีวิต
และความลำบากยากเข็ญเข้าแลกไว้เราต้องรักษาชาติเราต้องบำรุงชาติเราต้องสละชีพเพื่อชาติ
ทวยเทพไทยประทานองค์ลงสู่ลา เป็นปิ่นปกไพรฟ้าประชาสยาม คือมิ่งขวัญจักรีวงศ์คู่องค์รามเจิมพระนามสมเด็จสุทธิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ ทรงงามพักผ่องเพ็ญเดินดารา ประกายดาวดังดวงเนตรเปี่ยมเมตตา ปวงประชาล้วนจงรักเทิดภักดี
บ้านกุรกรรม
บ้านกุรกรรม
ขอพระองค์ทรงพระเจริญ
ขอพระองค์ทรงพระเจริญ
ราชน้อมนบเทิดองค์พระทรงศรี พระคู่ขวัญคู่บุญญาคู่บารมี พระบรมราชินีศรีชา
ฐานปฏิบัติการช่องทางใจแผ่นดิน
พระดัง
ขอพระองค์ทรงพระเจริญ
ข้ามาจากสวง มาสู่ปวงทวยราชเป็นว่า
ฐานปฏิบัติการช่องทางกระสุน
ขอพระเกียรติราก้องทั่วท้อง
กรมทหารพรานที่สิบสี่ ขอพระองค์ทรงพระเจริญ
เป็นจอมใจ
ฐานปฏิบัติการกรม
บารมี
กรมทหารพรานที่สิบสี่ ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ขอพระองค์ทรงพระเจริญ หน่วยเฉพาะกิจทัพพญาเสือกองกำลังสุรศรี ขอพระองค์ทรงพระเจริญ
หน่วยเฉพาะกิจทัพพญาเสือ กองกำลังสุรศรี กองร้อยทหารพรานที่ หนึ่งสี่ศูนย์ห้า กรมทหารพรานที่ สิบสี่ กองกำลังสุรศรี ขอพระองค์ทรงพระเจริญ
นพเทิดองค์พระ
กองร้อยทหารพรานที่ หนึ่งสี่ศูนย์ห้า กรมทหารพรานที่ สิบสี่ กองกำลังสุรศรี ขอพระองค์ทรงพระเจริญ
ราชินีสีทา
ขอพระองค์ทรงพระเจริญ
พระดังเพชรเลอค่ามาจาก
บ้านกุลกรรม ขอพระองค์ทรงพระเจริญ
ด้วยราชเป็นวาสนา
ขอพระองค์ทรงพระเจริญ
ขอพระเกียรติ
บ้านภูรกรรม ขอพระองค์ทรงพระเจริญ
เป็นจอมใจราชาคู่บารมี
ขอพระองค์ทรงพระเจริญ
จากยอดดอยแดนไกล ใครจะเห็น ยากลำ
ชาติของเราเป็นไทยอยู่ได้จนถึงตัวเราคนหนึ่งนี้ เพราะบรรพบุรุษของเราเอาเลือด เอาเนื้อ เอาชีวิต
และความลำบากยากเข็ญเข้าแลกไว้ เราต้องรักษาชาติ เราต้องบำรุงชาติ เราต้องสละชีพเพื่อชาติ
ชั่วนิรันดร์ สิ้น ชีวัน ก็ยังห่วงห่วงแผ่นดิน
บ้านภูรกรรม ขอพระองค์ทรงพระเจริญ
ด้วยหน้าที่ ชีวิตรับผิดชอบ
เพื่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และประชาชน
ไม่รู้สิ้น ความภูมิใจ ลึกล้ำ